สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ครับที่ทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนจะจบคลิป เที่ยววัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็พอดีเห็น หินแกะสลักโบราณ ที่ตั้งอยู่เบื้องหลัง ครับ ก็จะทำอีกคลิปหนึ่งมาให้ชมกันนะครับ ก็ไปดู การแกะสลักสมัยโบราณแต่ก่อนนะครับ ก็ เห็นกองอยู่เต็มเลยนะครับนี่ ก็ไปชมกันนะครับ เสียงกระรอก หลายตัวเลย มองไม่เห็นนะครับ มองในโทรศัพท์เนี่ยแต่มองตาเปล่าเห็นเลย 3-4 ตัวเลย เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีกระรอก สวัสดีครับแม่สวัสดีตอบอ่ะ ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว <laughs> เฮ้ยสวัสดีตอบเฉยเลย <laughs> ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่ากี่วะ สวัสดีครับ เออว่ะ <laughs> ใช่หรือเปล่า เอามันยกมือไหว้เลย ครับก็มาดู ไอ้ พระพุทธรูปนะครับ ที่แกะสลักนะครับ ที่ น่าจะเจ้าหน้าที่ประกอบไม่ได้นะครับ ก็เลยเอามาวางไว้ แบบนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นฐานเมื่อกี้ผมถ่ายฐานมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ย แกะสลัก ก็จะเป็นฐานแบบนี้นะครับ นี่ ฐานพระพุทธรูปเนี่ย นะครับ ใส่ แกะเป็นเดือยแบบนี้แล้วก็ไปใส่นี่นะครับ ครับ เยอะนะครับหลายองค์นะครับอยู่นี่เนี่ย หลายองค์เลย เป็นสิบสิบองค์เลยนะครับนี่40-50 องค์นะเป็นร้อยๆอย่างว่าเนี่ย ตั้งอยู่เนี่ย นะครับ เต็มเลยนะครับ ก็เป็นหินแกะสลัก เป็นพระพุทธรูปนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจากไหนบ้างนะครับเนี่ยก็เป็น องค์นั่งนะครับ จะต่อเป็นลำตัว หลายๆเลย ครับองค์เล็กองค์ใหญ่เต็มเลย ครับ ก็จะตั้งอยู่ข้างหน้า ด้านข้างซ้ายมือของทางเข้า วัดนะครับ ไปไหนแล้ว นะครับ เพราะว่า เป็นหินอ่อนแกะสลัก นะครับ ได้หินอ่อนหินทรายเป็นหินทรายนะครับ ที่แกะสลัก อันนี้น่าจะเป็นหินอ่อนเลย อันนี้เหมือนกัน โดยรอบนะครับ ก็บรรยากาศในวัดนี้ก็เย็น สบายดีนะครับ ก็ มีดอก จำปาหรือลีลาวดีเนี่ยหอมนะครับ มีต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่อยู่รอบๆวัดเนี่ย โดยเฉพาะข้างหน้าเนี่ยจะเป็นต้นจำปานะครับสองข้างเลย หอมเลย ครับก็ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ ที่ลพบุรีนะครับเข้ามาง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะติดสถานีรถไฟเลยนะครับ ลงสถานีลพบุรีนี่ไปเที่ยวได้หลายที่เลยนะครับ เดินไปก็ได้นะครับ ไม่ไกลนะครับ แต่ละที่เนี่ย ก็ประชาสัมพันธ์เลยก็ได้นะครับ มาลพบุรี มาจากกรุงเทพนะครับ ก็นั่งจากกรุงเทพมาลงสถานีลพบุรีเนี่ย แล้วก็เดินเที่ยวนะครับ ที่ใกล้ที่สุดก็เป็นวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ถ้าเดินดู วิหารต่างๆ หรือเจดีย์นะครับ ก็จะเป็น วัดบันไดหินนะครับเนี่ย ครับ แล้วก็ ไปที่พระปรางสามยอดนะครับ เดินไปอีกประมาณ 200-300 เมตรนะครับ แล้วก็ไปไหว้ศาลพระการนะครับ ก็จะมี ไอ้ วัดอีกวัดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินไปที่ประมาณ ไม่ถึงกิโลนะครับ ไปเที่ยว พระราชวังพระนารายณ์นะครับ ก็มีแต่ละที่ก็เดินได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่ารถ ตุกๆหรือเราอยากจะ นั่งรถก็ได้นะครับ นั่งมอเตอร์ไซค์ หรือเราเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เป็นสถานที่ที่ ลงที่เดียวเนี่ยสามารถเดินโดยเท้าเปล่าเนี่ย เดินชมได้ ทั่ว เมืองลพบุรีได้นะครับ สถานที่ต่างๆนะครับที่ เขา พาเที่ยวกันเนี่ย ก็เป็นสถานที่ ที่ มีความเก่าแก่ ตั้งแต่พันกว่าปี นะครับพันกว่าปี100 ปีนะครับ แต่ละที่นะครับ100 กว่าปี200 ปี300 ปี ก็เยอะนะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ ครับก็ฝาก คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ ผมก็มาหลายรอบนะครับ ที่ ไอ้ ลพบุรีเนี่ยเพราะทำงานอยู่ลพบุรี ตอนที่ทำงานลพบุรีนะก็มาเที่ยวหลายรอบนะครับ ก็เดินเที่ยวชม คลิปนี้ก็มาฝากให้ FC ทุกๆท่านนะครับ มาชม นะครับ ก็เป็น คลิปที่ผมไปเที่ยวเขาพระวิหารก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม เป็นพันๆเป็น 2,000 ครั้งนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามการรับชมนะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ